ไอเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณารัฐไทยภูมิใจเสนอรายการสามสหายใกล้กังวลเสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญาทุกปัญหามีทางออกถามตอบกันตรงๆงไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดยลุงสนามหลวงสหายยังบัดและสหายศรัทธาสามสหายไกลกังวลผมฟังข่าวลือมาอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นข่าวลือซึ่งผมไม่เชื่อเพราะผมรักในหลวงนะครับเขาลือกันว่าตอนนี้ คุณเปรมสั่งเล่นงานคุณประยุทธ์กับประวิทย์แต่เล่นงานประวิทย์ก่อนตือปุ้ยไก่เพราะลักษณะโง่เฮงไม่ดีนะเป็นอย่างไงลักษณะลักษณะโง่เฮงเป็นไงครับีถอยสะทุนไม่รู้แปลว่าอะไรเดูเหมือนเท่าแก่ขายหมูอะไรเงี้ยลักษณะทอถุงสองตัวคือถอยกับสะทุนผมว่าเป็นยังไงถอยสมแต่เมื่อกี้ประยุทธ์มาออกทีวีแบบเป็นเรื่องเวลาทีนี้ ต้องตามกฎมนเทียนบา2,467แสดงว่าประยุทธ์เนี่ยเชียร์เสียเต็มที่ใช่ไหมทีนี้มันอย่างนี้ประยุทธ์ก็รู้มีคนของเปรมเอาความลับไปบอกประยุทธ์บอกประยุทธ์มึงเป็นเบอร์สองน่ะเขาจะเก็บมึงด้วยเพราะมึงเป็นสายบุรพาพยัคฆ์สายประวิทย์ตอนนี้เขาฆ่าทีละคนเขาเริ่มต้นจากการด่าน้องชายคุณก่อนปีชาจันโอชาอด่าน้องเมีย ด่าหลานคุณเขาด่ารอบๆส่วนประวิทย์เนี่ยเขาไม่ได้ด่าญาติเขาด่ามีน้อยนะด่าพ่อตาไม่ใหญ่ที่ไปนั่งเครื่องบินเนี่ยแล้วคนที่ไปด่าก็คือคนของเปรมใช่ไหมครับคนของเปรมเนี่ยมาถล่มประวิทย์แล้วเขาแสดงอํานาจโดยการที่เขาไปตั้งทหารหมวกแดงชื่อเฉลิมชัยนะ ไม่ไม่ใช่โคศรีพิพัฒน์เฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ไอเฉลิมชัยเนี่ยตกใจแล้วเขาไม่เฉลิมชัยมาฉากับเนี่ยคนละคนเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์เนี่ยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษลูกน้องสุยุทธและสุยุทธเนี่ยจะเป็นคนต่อไปจากคุณเปรมเพราะคุณเปรมมีกําหนดตายคุณเปรมเท่าไหร่ว่าแก่กว่าในหลวงเจ็ดปีใช่ไหมแปดจุดเก้าบวกเจ็ดเก้าสิบหกคุณเปรมกาจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดปี ห้าสิบปีจะอยู่อีกนานแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เผื่อฟุกเนี่ยสุรยุทธพอมาอย่างนี้แล้วประยุทธ์ก็รู้แล้วเสียก็รู้ว่าในหลวงมีสองทางเลือกซึ่งในหลวงเลือกไม่ได้ข้อที่หนึ่งประกาศว่าตายถ้าประกาศว่าตายเสียขึ้นเพราะเสียเป็นผู้รับพินัยกรรมใช่เป็นเขาเรียกว่าคราพินส์วงเล็บเรียก กันวงนายว่าซีพีไม่ใช่จะเป็นพกระพันนะซีพีคือคราวพรินซีพีนี่ไม่เกี่ยวเสียเจริญนะครับซีพีหมายถึงเสียคราพริ้นนะครับอักษรย่อที่ใช้ในวงการมือปืนรับจา้า <c> ง <oughs> <c oughs> จะเรียกซีพีคราพริ้์คราพรินก็คือ <C rab S 1> มก,กุมกมกุฎคือมีมงกรแล้วเจะจ,ะจ,ะจะมก,กุกรราชกุมารเออคือต้องอัตโนมัติถ้าประกาศว่ากษัตริย์ตายรัชยาขึ้นเป็น แต่ถ้าไม่ประกาศแล้วกษัตริย์มีอาการแย่ไปเรื่อยๆจะต้องตั้งผู้สําเร็จซึ่งกรณีนี้มันจะเข้าเป็นของเปรมแต่ขณะที่กําลังทหารอยู่ในมือเปรมตอนนี้นะครับ,รบแต่ยังไม่กระชับเท่าที่ควรเพราะเพิ่งเป็นดังนั้นที่ปรึกษาของเสียคือประวิทย์ประวิทย์บอกเสียว่าไอเสียถ้ามึงปล่อยต่อไปนะ ทหารหมวกแดงพายาตของเปรมคือสุริยุทธมันจะขึ้นมาเรื่อยๆมันจะค่อยๆขจัดพวกบุรพาพยักษ์หลังจากนั้นได้ข่าวว่าเขาจะเอาพระเทพขึ้นมานะพระเทพขึ้นมาขอให้รีบกำจัดพระเทพแล้วก็รีบถแถลงข่าวว่าก,กษัตริย์สวรรคตแล้วเพราะตามกฎมนเทียนบานหรือมนเทียนตูมกันแล้วแต่นะ เขาโทษบมงคก่อนอาจจะฟังแล้วไม่เก็ตนะครับบานก็คือมกบาสออมุกนดหึมาตูมก็คือ <มา S 1> คยังไม่ทันบานต้องโตทันหน่อยมันมาจากโบตูมโมบ,บานผมเล่นมุกนี้เขารู้แล้วผมสมัยพอท<ม>ี่ม<ง>ีนางพยาบาลก็มีนางพยาตูมอ,อันนี้ต้องขออภัยเด็กรุ่นใหม่นะครับฟังแล้วไม่รู้เรื่องมาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะตามกฎมาเทียนบานแล้วเนี่ยถ้ากษัตริย์ตายรัชญาจะเป็นแต่ถ้าไม่ตายตั้งผู้สําเร็จตามกฎหมายเนี่ยประธานองค์คมุนตี คิเปลีจะขึ้นการพิพากษาเร็จคือการเป็นกษัตริย์เท่านั้นเองครับเพียงแต่ว่าไม่มีมงกุฎมันในปีดีเป็นนะนะคูดทผา้เปลี่ยราชการเนี่ยจะเป็นเต็มที่เลยนะครับเหมือนสูชีไทยเฮาอำนาจเต็มเพราะฉะนั้นก็เลยมีคนบอกเสียให้รีบแถลงว่าเตรียมตายแล้วผมก็เดาว่าเสียเป็นคนจัดการนะเสียเป็นคนจัดการเรียกนักข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานหรือเรียกมาทั้งหมดแล้วเรียกทุกคนบีบให้มา ใครไม่มาเรียกทหารมาเรียกนักข่าวมาแล้วก็เรียกบรมวงศานุวงศ์ค,คือโดยเฉพาะไอ้ทอมต้องมาอืมไม่มากุถิบมึงเนี่ยรับรองล้มไม่ลุกันอะไรกันเนี่ยต้องมาทอมยังไงก็ต้องมาเพราะทอมกลัวเสียมาแล้วต้องรีบชุ่งชิงเป็นฝ่ายกระทํา ตามหลักการนคุณดังบัตเห็นก่อนยิงก่อนใช่ไหมแต่มันจะมีเกมโต้กลับหรือเปล่าเออใช่อเตอร์แอคแอคแทกอะไรตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าศึกษามากทีนี้ผมก็ขอเตือนคุณประยุทธ์นะครับว่าคุณเป็นเป้าต่อไปยกแรกคุณต้องรีบกำจัดเปรมนับแปดเหมือนกันเลยหรือถ้าเป็นไปได้คุณกําจัดสุยุทธก็ได้กําจัดสุยุทธจะทําให้เปรมช้าใจเพราะเป็นทายาทของเปรมใช่ไหมเพราะฉะนั้น คนต้องพานคือคุณต้องกำจัดสยุธและคุณต้องกำจัดหุ่นเชิดของเปลมที่เป็นผู้หญิงผมไม่หวีหวีไม่ลางไม่รู้ชื่ออะไรตัวใหญ่ๆออกข่าวสองทุกประจําอะไรทอมดันดีใช่ไหมผมไม่รู้ว่าดันดีไม่ดีผมไม่เคยดันความไม่เคยโดนดันคุณก็พูดขอโทษนะครับผู้ปกครองชี้แนะตะกี้ลบออกนะคะรับกบวกรมานอลบออกอยู่ท y o ยูทูบลบออกนะ<อ>พูดอะไรก็ต่างก็พูดผมไม่รู้ผมไม่ไม่เคย คุณต้องไปพูดหลังไหม่กับผมนะ <laughs> ทีนี้ไอ้ตรงนี้นั่แหละครับมันจะเกิดลักษณะที่ว่าถ้าถามว่าขัดแย้งกันไหมถ้าดูลึกๆผมว่าคนที่รักสถาบันกษัตริย์จริงๆนะน่าจะเป็นเปลมไม่ใช่เสียจริงๆแล้วเรีย ผมเนี่ยสงสารคุณเปรมครับนะครับเออสงสารคุณเปรมแทนครับคุณศรัทธาคือคุณเปรมเนี่ยเขาออกหน้ามาตลอดเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรคุณเปรมรับหมดนะใช่เรื่องค่าเป็นชาชนเออไม่ว่าจะไอ้พวกนปชที่ก็ด่าแต่เปรมผมไม่เข้าใจนะเปรมทำอะไรให้คุณใช่ใช่แค่เดินปลุกทหารนิดหน่อยเองคนที่ถางก็คือภูมิพลใช่ไหมใช่ครับไปด่าเปรมทําไมว่าไม่เป็นธรรมเลยใช่แล้วจะไม่เรื่องร้องความเป็นธรรมคุณเองก็ทําตัวไม่เป็นธรรมใช่ไหมถ้าไม่ด่าแต่เปรมไม่ด่า พ่อมันอะไม่ดา่าภุมิพนจริงปะ่ะใช่ครับผมแล้วสงสารเนียจริงๆแล้วท่านสมควรนะเนี่ยสมควรเป็นผู้สาเร็จความใครเอ้ยไม่ใช่ผู้สาเร็จราชการนะครับ <c oughs> ผู้สําเร็จราชการก <c oughs> ็อบอก<ช>พวกสามสหายทําไมไม็ไปตามทักษิณละมาพูดอะไรอยู่ <c oughs> แต่ตามทําไมเดี๋ยวเขาก็มาเองคุณทักษิณเขาบอกอย่างนี้ครับซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะคุณทักษิณขออภัยนะที่ที่พลาดพิงนะครับคุณทักษิณทีประธานสภาจดไว้ด้วยนะครับผมขออภัยแล้ว คุณทักษิณครับที่คุณทักษิณบอกว่าถ้าศัตรูกําลังทําลายตัวเองเราไม่ต้องทําอะไรอันนั้นถูกเพียงครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งคืออะไรครับอีกครึ่งหนึ่งคือถ้าศัตรูกาลังทําลายกันเองเราต้องช่วยให้มันทําลายกันอีกอันนี้อันนี้สนับสนุนใช่ไหมครับศัตรูกาลังยกก้อนหินทุ่มขาตัวเองให้ก็ทําไปหน้าที่เราคือเอาก้อนหินไปทุ่มใส่ขามันดิบใช่ใช่ต้องทุบอีกข้างหนึ่ง แต่ได้เดิมไม่ได้ไ,ไ,ดไง <c oughs> คือไอ้ที่พูดวันนี้ <c oughs> ผมผมไม่ได้เชียร์ใครเลยนะ <c oughs> ผมเชียร์<ไ>ประชาชนสูกัญชากันมา,ามหรือเปล่านนรือใต่ก็ลื่นเลิกกันแล้วกันมันเป็นความตื้นตัน <c oughs> ตน่ะตตืนนั <c oughs> จะเสียใจก็ไม่ใช่จะดีใจก็ไม่เชิงเราดีใจไม่ได้มีความทราบซึ้งในพระราชกรณียกิจอย่างมาก ใช่ไหมไอ้ใครเป็นคนตั้งหัวข้อว่าเดี๋ยวไปด่าไม่ต้องฟงปลายฟ้าชายจะมากระทืบมึงแล้วโอ้ก็คุณลุงนั่นแหละพอพอเมือลืมไปขอโทษทีอ้าวถามว่าเคยตัดสึนตัดึินในพระราชจักระรรนโยกิจในด้านไหนบ้างครัคุณยังพักไม่ใช่เดี๋ยวยังไม่จบคุณบอกว่าไม่ใช่ที่คุณศรัทธาบอกว่าสงสารคุณเปลนอ่ะคุณเปตน ว่าอย่างไงนะคุณเตมแกทําหน้าที่มาตลอดใช่ไหมใช่ครับแล้วแกก็เป็นหนังหน้าไฟเป็นหนังหน้าไฟสมควรที่จะได้ตาแหน่งเนะคนที่จงรักพักดีจริงๆเนี่ยถามว่าแกดูแลธุรกิจทั้งหมดไปรีดไปถ่ายข้อมูลนิทิสร้างเงินสร้างทองให้กับเตมได้รับใช้มาตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าอะไรเนี่ยเรื่อยมาเลยนะถ้าคุณจงรักพักดีนะครับหมอเลียนทองหมอตุน ใครว่าทีเหลืองๆองะอะไรสินใจใช่ไหมครับพงพัฒนพงพัฒคุณอะไรตันใช่ไหมครับถ้าคุณจะรักพอดีจริงคุณไปหาคุณเปลมติดต่อทางไหนก็ได้นะเรียกประชุมด่วนไปหาเปลมไปหาสุรยุทธยึดอำนาจประกาศตั้งตัวเองเป็นผู้สำเร็จราชการประกาศไปเลย เพราะว่าสถาบันกษัตริย์จะอยู่ได้ต้องอาศัยเปลมนะใช่ครับถ้าไม่มีเปลี่ยนมดรวมบ่ก,ก,กมีไกลผมไม่ใช่ดูถูกฟ้าชายมึงอาหันมามองดีว่า <laughs> ไม่แกเอาอะไรไปสู้กับเขาใช่ไหมคนจะเป็นเมียมึงยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มึงจะไปจับเขาหย่าไล่เขาฮะ <laughs> ลูกเมียไม่รับผิดชอบจะไปดูแลใคร <laughs> คุณเปรมน,นี่เมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มีมีแต่ผัวไอ้ขอโทษใช่ไหมคุณเปรไม่มีพาระ อายุขนาดน,นั้นแก่กว่าในหลวงเจ็บปีสุขภาพดีกว่าพวกพวกสลิมก็มาด่ายเยอะเหมือนกันยอดเลยขึ้นนึง <c oughs> ก็ไม่เ5,000แล้วเนี่ย <c oughs> คือคุณจะด่าผมไม่เป็นไรนะแต่ผมถามคุณสลิมทั้งสลิมทั้งรถช่องทั้งหลายแล่เลยนะผมอยากจะบอกคุณถ้าคุณรักสถาบันกษ <c oughs> ัตริย์เนี่ยต้องไปไหนครับต้องไปบ้านเปรมใช่ไหมผมว่าคุณต้องเป็นเป็นผู้สมเด็จราชการอย่าให้เสียเป็นเสียเป็นนี่ภาพไม่ดี เสียนี่ยมันเป็นเอด้วยนะมันทิ้งลูกทิ้งเมียเอาพระตามยายไปขังขนาดหมอยองดีที่สุดดูวงจุ้ยให้มนะันน่ะขับรถบันเพื่อแม่นะ่ะยี่บเอ็ดจุดใช่ไหมครับสาก,กัดาจนราสีขึ้นเลยนะยังโดกนกระทืบใครต่อใครโดนมันเล่นอย่างเงี้ยแล้วคุณจะปลอดภัยถ้าเปมเป็นเขาไม่ทาคุณหรอกคุณว่าจริงไหมใช่ครับผมว,ว่าคุณต้องไปหาเปมให้เปมเนี่ยหาทางเก็บเสียไม่ยากหรอก อุบัติเหตุรถส,สิบลอ้อวันก่อนได้ข่าวว่าส่งรถส,สิบลอ้อไปชนประเทศเลยรอดได้ไงนี่เสียเห็นเห็นเสียส่งคนอันอันนี้เป็นเรื่องโกหกผมไม่เชื่อนะครับผมพูดให้ฟังว่าถ้าคุณรักเจ้าคุณต้องปกป้องกันนะตอนนี้เกิดอะไรกับเจ้าก็ได้นะครับโดยเฉพาะประเทศเสียเปรมสามคนเนี้นะระวังอุบัติเหตุหมออะไรวะที่บนฟันทงขอโทษเขาบอกว่าจะมีอุบัติเหตุ ทำไมหรือคุณว่ายังไงคุณยังบตรคุณเห็นด้วยไหมผมว่าผมผมเชียร์เป๊ะผมก็ชักจะเห็นด้วยกับคุณเหมือนกันนะเออเดอว่าผมตกระดมได้ผลใช่ครับสหายยังบารก็นั่นสิอย่างที่ลุงสนามหลวงพูดถ้าคุณจงรักภักดีคุณก็ต้องไปหาพลเอกเปรมใช่บอกให้พลเอกเปรมปลดฟ้าชายเพราะความประพฤติไม่เรียบร้อยใช่ครับ เพราะว่าอะไรเว้ยทำให้สาวมันเส่อมเสียเยรพราะตาไม่ยาติดคุกเนี่ยมึงเป็นเจ้าอย่างไงมึงเป็นในหลวงเพราะตาไม่ยาติดคุกมันทีไ่ไหนวะไอ้หไอ้อะไรยิ่งกว่าโดนเล่าทับอีกใช่ไหมเออแล้วเมียไปไหนแล้วลูกอะ่ะอืมแล้วไอ้องใหม่ไม่รู้จะเอาใครน้องนุ้ยเหรอไม่รู้เอาใคร,ม,ร,ใครมันมั่วไปหมดเลยเป็นดีกว่าไม่มีปัญหาลูกเมีย เม่ละเปรมน,นี่เขาบอกว่าเขาเป็นคนดีด้วยนะครับหรืออย่างน้อยคุณอาพระเทพก็ได้ใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นเอเชียถ้ามึงรู้มึงรีบจัดการน้องมึงหนนะ้น่ะขอโทษตกลกูกอย่าไกลกันเดี๋ยวคุณยังบัตรให้อผลมาดีเพื่อผมเห็นด้วยกับคุณเอาเปรมเพราะอะไรเปรนทำง,งานมาหนักก็ล <laughs> ักษณะนั้นแหละ บริษัทหนึ่งนะถ้ามีเท่าแก่แล้วมีผู้จัดการใหญ่ใช่ไหมมีหลงจู้หลงจู้ทางานทั้งหมดเลยผู้จัดการใหญ่บังเอิญป่วยมานานอยู่สีราชัท่นสิบหกใช่ไหมประธานบริษัทแล้วกันป่วยผู้จัดการดูแลมารดดดแล้วมีคนที่เป็นเสียเป็นบังเอิญว่าแค่เป็นลูกของประธานบริษัทนะลูกประธานครับอยู่อยู่จะมาจะมาสวยตําแหน่งเพียงเพราะเป็นลูกประธานคุณว่ามันเป็นธรรมไหมไม่เหมาะสมอ่ะ ผมว่าคุณเปรมไปร้องศาลนายซีซีก็ได้ผมดูแลประธานผมประชาก,การลบทักษิณเลยเสียไม่ทำเยอเลยเลยเอาแต่ไปขุดเนี่ยจับคนเข้าคุกใครไปรีดไปไถใช่ไหมไปช้าหน่อยเอามากระทึบตายเนี่ยนะแล้วมันเป็นเจ้าเนี่ยมันไม่เป็นธรรมไปร้องศาลโลกคุณเปรมจริงไหมไปบอกคุณเปรมไปร้องศาลโลกว่าต้องให้ผมไปพูดรื่องก,การเพราะว่าเสียเนี่ยไม่มีความชอบธรรม ไม่ทำเย่อะไรมาเป็นเจ้ายังไงคุณเห็นด้วยใช่ป่ะคุณร้อยสิบสองว่าไงว่าไงนะผมว่าเสียผมว่าเป็นผมว่าจเพืขาบอกว่าสามแหายชักจะดีใจออกนอกคุณไม่เข้าใจนะไอ้ที่ผมพูดผมเป็นห่วงนะผมเป็นห่วงว่าคืนนี้เราจะมีรัชการที่สิบชื่อเขาบอกว่าวชิราลงกรไอของอะไรนาะอะไรนะ สภาพนปชเลยในสชสชครับประกาศรับรองแล้วนะรายการที่สิบรับรองอ๋อประชุมด่วนเลยเนี่ยเห็นเห็นเขาโพสต์นี่แหละครับก็คือทําไมเขาต้องมีการยึดอานาจเพราะเขาต้องการให้ประกาศแต่งตั้งเรื่อที่สิบโดยสภาที่เต่งบัญญัติของสชแล้วเนี่ยเขาบอกเนี่ยจริงหรือเปล่าก็คงอย่างนั้นละคือคือสมัย หมือนราชการที่เก้าพอยิงราชการที่แปดแล้วก็ตอนกลางคืนประมาณตอนนี้แหละ <c oughs> เออมันเอาแบบพ่อมเลยนะ <c oughs> <c oughs> พ่อมันก็ประมาณสามทุ่มประกาศเหมือนกันเลยครับ <c oughs> แต่ทีนี้มันไม่ได้ยิงคือมันตายเองอะนะตอนพ่อยิงรอแปะเขอย่างเงี้ยประกาศสามทุ่มสภาเพราะเขาจะอยู่ในลักษณะยึดอำนาจไงครับผมต้องเป็นสภาสชอสอทรสรกรับใช้ยึดอำนาจแล้วตอนนี้คนที่ใหญ่ที่สุดคือประยุทธ์ แต่คนที่ใหญ่กว่าประยุทธ์ก็คือทบทบคนฟังแล้วงงไหมใหญ่ที่สุดคอนชอคือประยุทธ์เนี่ยเพราะมีม .44 ใ่ที่สแต่เหนือกว่าประยุทธ์คือพบทบเพราะมันมีปืนเป็นคนของใครเป็นคนของเปรมครับอ่ามันถึงกล้าที่จะเล่นงานประวิทย์ไงเพราะประวิทย์เป็นคนของเพราะประยุทธ์ถนขหงประวิดประวิทธ์โดนเล่นงานเรื่องทัวฮาวายอืม แต่เปรมเล่นทั้งคู่แหละครับไอ้ประยุทธ์มึงอย่าพิ่งดีใจฮะอย่าไปฟังเสียมากฟังนี้เคุณล่นทั้งคู่นนแหละเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับขอให้ฟ้าชายของผมเนี่ยนะข้าตกงคุณลุงแล้ตกลุมนะแ่แค่กัดขาเลยนะท่านอะไรนยขอให้ฟ้าชายของกระผมเนี่ยรีบจับมือกับประยุทธ์ล่างเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พบทบ หาเรื่องจับมันข้อหาแต่งตัวไม่เรียบร้อยหรือรับบริจาคเลยเราคุณอยู่ข้างไหนไม่รู้ยิงโมกตัวเองให้ฟ้าชายกับประยุทธนะครับรีบหาทางกำจัดพบบพบบกำจัดเปรมถ้าให้แน่ๆนะกำจัดสุยยุทธด้วยถ้าให้มากคงนะกำจัดคนหัวยุ่งคนผมไม่หวี หมอดูฟันทงทนายแล้วศัตรูของคุณคือผู้หญิงตัวใหญ่ผมไม่หวีหวีไม่ร้าเป็นใครไม่บอกคุณไปดูเองแล้วกันครับสาร้อยสิบสองมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับจะเชียร์ฝ่ายไหนดีเนี่ยครับคุณลุงเชียร์ใครนี่ผมยังงงอยู่เลยแต่ผมยังยืนยันว่าผมเชียร์เพรมอยู่ผมเชียร์ให้มันฆ่ากันเอ้ไม่ใช่ก็ผมเชียร์เขาลบกันเมื่อกี้ผมก็ดูข่าวนั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องพักประกาศ ข้านัประกาศจากสำหนักพ,พระราชวังใช่ไหมจอจะเป็นสีเทาไปเลยตลอดเ,เป็นของผมดูเสร็จแล้วผมก็ได้นึกถึงคําว่าตายหนักอย่างขุนเขาตายเบาอย่างขนนกเอ้ยขนนกเนี่ยมันดีนะออืตายสกรปรกอย่างฆาตกรอนตายเน่าตายหนอนอย่างอีเจิดจุดจุดเจิดไม่ทราบไม่ทราบซึ้งสายอี อีเนี่ยมันคนยังอยู่หรือคนตายน่าจะตายแล้วนะอย่างอีอืมน่าจะตายแล้วอีอย่างบัตรคิดว่าตายแล้วไหมหรือว่ายังอยู่๋อหมายถึงคนที่อมเพชศอะไรอ่าออมเพรอย่างงต่ยังยังอยู่มันมีข่าวลือเดี๋ยวผมเป็นเจ้ากรมข่าวลือเดี๋ยวผมคิดข่าวลือก่อนเออได้ได้ข่าวลือแล้วผมคิดข่าวลือออกแล้วนี่อันนี้รับรองว่าเป็นข่าวลือนะครับเกี่ยวกับคนที่อมเพรเนี่ยเนื่องจากว่ามี พระราชโอรสพระรธ,ธิดาโดยเฉพาะพระทัวไปเฝ้าสมเด็จแม่บ่อยๆทำให้สเสด็จแม่ฟื้นเกิดจำขึ้นมาได้ <c oughs> อ,อันนี้เป็นข่าวลือนะครับคือคนที่โอเพตรงคุณเนี่ยเกิดจำขึ้นมาได้แังวก็อยู่สีชัญญามาหลายวันจำได้สายรับก็เลยเทเล็กเทเล็กไม่มีหัว <c oughs> เอาเทเล็กก็เทเล็กว่าไปบอกเปรมิกาบ้านสีเสาบอกว่าตอนนี้คุณนายปากแดงฟื้นสติแล้วพอจะจำความได้ให้รีบลงมือด่วนพอสีเสาทราบเรื่องก็วางแผนกับเขาเยเที่ยงเรียกประชุมพอบทออบอคนใหม่ชื่อเฉลิมชัยเตรียมจัดการด่วน บีบเพราะเขาเป็นคนคุมสารจะให้สารมนุวินิจฉัยว่าต้องมีผู้สําเร็จร,ราชการทำไมไอ้คนที่อยู่ข้างๆก็โทรศัพท์ไปบอกเสียเสียงานนี้จะเอาอยัางไงประวิตรรู้ก็เลยให้ความเห็นว่างานนี้จะต้องรีบประกาศสวรรคตเพื่อตัดหน้าเปรมพอท่านเป็นราชการที่สิบแล้ว ท่านก็แต่งตั้งข้าพเจ้าเป็นองค์คมนาทีแทน mm hmm. เปรมแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยต้องกําจัดเปรมเพราะว่าเปลมไปเข้าข้างน้องสาวที่ไม่ยอมวีผมอันนี้แหละครับคือข่าวซึ่งรับรองว่าเป็นข่าวลือ mm hmm. นะไอ้ตรงนี้นั่นแหละที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนที่คุณบอกว่าอมเพชรทีนี้คุณบอกว่า ตายแบบคุนเขาขนนกมันยังไงขนนกมันดีไหมล่ะไม่ครัมันเป็นสำนวนของเหมาเจ๋อตุงเฮ้ยตำรวนจีนตายหนักอย่างคุนเขาหม่ยถึงว่าตายอย่างมีคุณค่าเช่นการตายของจิตภูมิศักดิ์ตายเบาอย่างขนนกเช่นการตายของคนที่ไม่ได้เรื่องเดรัวโอ้ยเช่นภูมิพลตายสวกะปลกอย่างขาตกรนี่ผมเพิ่มมาเองขาตกรครับใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่ ผมว่ามันบังเอิญอุบัติเหตุนะฮะทารก็ตัดสินเองผมไม่รู้ว่าเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมคนที่สั่งว่าให้เป็นอุบัติเหตุนะ่คือกรมขุนชัยนาทนาเรนทรปีดีไปถามว่าจะเอาไงดีเนี่ยในหลวงและการที่แปดทรงต้อง,งพระแสงปืนตายและสวรรคตแล้วเนี่ยกรมชัยนาทบอกก็ตีว่าเป็นอุบัติเหตุไปแล้วกันอะไรปืนลั่นเนี่ยปืนลั่น ทำไมรัดนแม่นจังเลยเล่นแบบเอามาเล่นพี่น้องชายคือพี่ชายเนี่ยอะไรท้องเสียแม่ก็เลยให้กินอะไรออยนะน้ำมันอะไรก็น้ำมันละหุ่งน้ำมันละหุ่งเออแล้วก็นอนหลับไปแล้วบอกน้องชายก็ไปเล่นปืนปืนก็ลั่นโดนพี่ชายตายกรมขุนชนาบอกก็ตีว่าเป็นอุบัติเหตุไปับครับไม่ได้เจตนาว่างั้นเถอะไม่ได้เจตนาแต่ว่าจงใจอุบัติเหตุหมายถึงว่า ให้ปีดีบอกว่าอุบัติเหตุคือราชการที่เก้าทำปืนลั่นเถอะกันที่แปดไม่ใช่นะเจ้าชายภูมิพล์ทาปืนลั่นใส่พระเจ้าอยู่หั่วแลวดนคุณมัว่วไหนคุยว่าแม่นไม,ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ อุบัติเหตุคือราชการที่แปดเล่นปืนแล้วปืนมันลั่นใส่ตัวเองล่ะเออลั่นใส่สมองเลยผมอยู่ตรงนั้นน่ะแหละผณอยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมเนี่ยเหตุการณ์ตอนนั้นคุณเป็นมดเอวมดประตูเข้าไปได้ผมเป็นตุ๊กแกผมจะไปกินตับเพหน่อยตุ๊กแกก็เข้าไม่ได้เพราะบรมมหาราชวังเนี่ยในวัดพระแก้วอ่ะเป็นแมงสาบนั่นไม่ได้ไปเจอใบก้อนสมัยนั้นใบก้อนมีอย่างไงอุบัติเหตุในที่นี้ก็คือว่า ราชการที่แปลกระปืนมาเล่น,ลนปืน่าแล้วทีน,นี้เขาพิสูจน์ว่ามันไม่ได้เล่นเพราะมันจับไม่ได้เพราะว่าแกถนัดขวายิงเนี่ยซ้ายทะลุขวาใช่ไหมมันจะไปเอียงไงมันตกคอมเมนต์แต่แล้วว่าต้องเป็นนักยินนัสติกระดับโลกคือมันทาให้ก็หยิงไม่ได้ก็เลยคือต้องมีคนมายิงแล้วคนที่มายิงนั้นจริงๆก็คือบัตรเหตุเขาเบอาบัตรเหตุก็คือราชการที่เก้าหลังจากนั้นมาแกก็ไม่ยอมยิ้มน,นะครับ เนวสมาออะขิงเนวสมายแต่ว่าแกมายิม้มครั้งแรกตอนที่แกบวชแกบวชแล้วบวชตั้งนานบวชตั้งสิบห้าวันนะแกดีใจมากที่บวชแล้ว,ลว,ลวเราเดี๋ยวจะเบรก์ไปก่อนไหม <laughs> ตั้งหลักเอเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาพบกัน <laughs> คืนนี้ถ้าเป็น,ปนไปได้ก็ ควรจะสํานึกในมากรุ่นจัดนั่นเองสว่างผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอบผมว่าตายังบัตรกับลุงสนามหลวงเนี่ยมีความทราบซึ่งในพระราชกรณียกิจในเรื่องใหบ้างนะเดี๋ยวจะมาตอบไม่ต้องครบทุกประการหลักประการที่ประทับใจของท่านครับตอนนี้ โชพงส่งสารมาแล้วเดี๋ยวจะต่อกับมาน้อยมาต่อกันเราถึงเช้ายาวเลยโอ้โหดีดีเป็นเป็นอะไรครับพิเศษนะครับใช่ใช่ใช่ด้วยความอะไรต้องขอบใจจัดต้รุ่งครับขอบใจมากด้วยความอะไรครับพระเจ้าขออบใจจะจะหายทุกทุกท่านที่เป็นห่วงข้าพเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกข้าพเจ้าหัดไหว้น้ำในกระทะทองแดงมานานพอสมควรเลือกปีนต้นงิ้วข้าพเจ้าก็พอจะเป็นอยู่บ้าง ขอบใจครับเดี๋ยวมาต่อกันช่วงที่สองว่าถามว่าใครทราบซึ้งน้ําตาไหลกันบ้างใครทราบซึ้งน้ําตาไหลในพระราชกรณียกิจโอ้พูดเลยถูกลิ้นมันชักรัวไทยเลฟสเตชนันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย นน้อยใจเมื่อไหร่จะตายสักทีเพื่อคนดีที่กนดที่ัวคนที่อยู่นานก็นยิ่งยากจนอยู่นานเขายิ่งยากจนจเจ้แดงเขาบนเมื่อไหร่จะตาย